เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็มวันพั้นแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครับต้องขอโทษเพื่อนๆที่ตอนนี้มาช้าด้วยนะครับพอดีติดธุระอย่างอื่นอยู่นะแต่ในคลิปนี้เนี่ยก็มาแปลให้แล้วนะครับผมซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยนะและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเวอร์ชันที่สองยังไงบ้างครับสำหรับในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับเปิดฉากมาปุ๊บก็จะเป็นการเล่าอดีตย้อนกลับไปครับโดยคนที่เป็นคนเล่าให้พวกเราผู้อ่านได้ฟังเนี่ยก็คือตัวแฟดประกายแสงนั่นเองโดยแฟดได้บอกไว้ครับว่าหมู่บ้านนินจานั้นคือสถานที่ที่ผลิตเหล่านักฆ่าขึ้นมาครับโดยพวกมันจะหาเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีมาทำการฝึกพวกเขาเป็นระยะเวลากว่า สิบ สิบ ปีนะครับจนกว่าพวกเขาจะพร้อมและส่งไปทำงานที่โลกใต้ดินครับซึ่งตัวแฟดนั้นก็ได้ถูกพ่อแม่ขายมาในตอนที่เขาเนี่ยอายุเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้นเองครับโดยเหล่านักเรียนที่จบการศึกษาแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยอาจจะรู้สึกเป็นไทยมากขึ้นนิดนึงเพราะพวกเขาเนี่ยสามารถออกไปยังโลกภายนอกได้ครับแต่ก็ยังทำงานภายใต้หมู่บ้านนินจาอยู่นะคือที่แฟดอยากจะสื่อก็คือถ้าเกิดพวกคุณยังไม่เรียนจบครับไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถออกนอกหมู่บ้านได้เลยหรือถ้าคิดจะหลบหนีออกไปแล้วก็พวกเขาจะต้องถูกทรมานครับและตรงนี้เนี่ยแอบสงสัยนิดนึงนะครับเพราะจากคำบอกเล่าของแฟดแฟดได้บอกไว้ครับว่าที่หมู่บ้านนินจาเนี่ยเวลามันจะแตกต่างจากที่อื่นครับคือโดยปกติโลกเราเนี่ยเวลาจะเดินอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมแต่หมู่บ้านนินจาเวลาจะเดินอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อหนึ่งวันก็เลยไม่รู้ว่าในทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ตรงนั้นอ่ะมันทำให้เวลาในหมู่บ้านนินจาเดินช้าอย่างนั้นหรอหรือว่าจริงๆแล้วหมู่บ้านนินจาเนี่ยมันนับปีไม่เหมือนกับพวกเรานะครับแต่เอาเป็นว่าตัวแฟดก็ขยายความเพิ่มเติมไปครับว่าถึงแม้หนึ่งวันจะมี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้นอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคือเหล่าเด็กๆที่นั่นเนี่ยจะให้นอนเพียงแค่ หก ชั่วโมงครับส่วนเวลาที่เหลือเนี่ยก็ทำการฝึกแล้วก็กินข้าวรวมไปด้วยนะแต่ว่าเรื่องแย่ๆอย่างหนึ่งเนี่ยคงเป็นอาหารที่ไม่มีรสชาติครับคือแฟดไม่ได้บอกว่าอาหารมันห่วยแตกนะเว้ยแต่แฟดบอกว่าอาหารเนี่ยมัน no flavor หรือคือไม่มีรสชาติอะไรเลยแถมเวลาเบื่อๆก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยเพราะหมู่บ้านนินจาเนี่ยมันปิดตัวจากโลกภายนอกนะครับมันปิดกั้นทุกอย่างเลยนะเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ครับที่ต้องคอยเรียนรู้และฝึกวิธีการลอบสังหารเพื่อออกไปเป็นนักฆ่าและทำงานให้กับหมู่บ้านครับแม้แต่ความรู้สึกเองตัวพวกแฟดนั้นก็ไม่ถูกให้แสดงออกมาครับซึ่งตัวแฟดเนี่ยมันเขียนเน้นเป็นตัวอักษรพิเศษเลยนะครับว่ามันเป็นการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายมากๆครับก่อนภาพจะย้อนอดีตกลับมาอีกครั้งในตอนที่ตัวแฟดกำลังฝึกครับตอนนั้นครูฝึกของหมู่บ้านนินจาเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเองเนี่ยจงอย่ากลัวความเจ็บปวดน้ำตาเองก็อย่าปล่อยให้ไหลนะเว้ยเพราะว่าน้ำตาเนี่ยมันจะบดบังวิสัยทัศน์ในสายตาของพวกเองเอ้าแล้วมัวเงียบส้นตีนอะไรกันอยู่ล่ะขารับสิกูเป็นอาจารย์กูพูดพวกมึงก็ต้องฟังเอาล่ะนักเรียนรุ่นที่ สี่สิบสี่ พวกเองเนี่ยจงจำไว้ว่าคนที่อยู่ข้างพวกเองนั้นไม่ใช่สหายร่วมรบแต่เป็นเพียงแค่คนที่จะฝึกให้พวกแกแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นจงมองพวกมันเป็นเพียงแค่บันไดให้พวกแกเหยียบขึ้นไปและจงสำเร็จการศึกษาซะแต่อย่าลืมซะล่ะว่าเมื่อพวกมึงสำเร็จการศึกษาแล้วออกไปเจอกันที่โลกภายนอกพวกมึงเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ศัตรูเท่านั้นอารมณ์เหมือนว่าคนจ้างคนละคนกันอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายก็ต้องฆ่ากันเองนะครับหลังจากนั้นครูฝึกเนี่ยก็เริ่มทำการฝึกกับหน่วยอื่นๆต่อครับโดยรุ่นที่สิบสี่เนี่ยก็ถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดประมาณห้าหน่วยครับซึ่งหน่วยที่ห้าเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นหน่วยที่อ่อนแอที่สุดนะครับหลังจากนั้นตัวแฟนเนี่ยก็ได้มีการอธิบายไว้ครับว่าใครที่ได้คะแนนต่ำหรือจัดอยู่ในพวกอ่อนแอพวกขี้แพ้นะครับ พวกนั้นเนี่ยจะได้รับการฝึกอย่างหนักแทนซึ่งพวกเขาเนี่ยจะไม่ลงโทษหรือไม่ฆ่านะเพราะว่าเหล่าเด็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านนินจาเนี่ยนับว่าเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามหาศาลที่จะสามารถทำกำไรให้กับพวกเขาได้ในอนาคตครับดังนั้นพวกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนินจาเนี่ยก็จะพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อรักษาเด็กๆเหล่านี้ไว้ครับไม่ว่าเป็นยาชนิดพิเศษที่มีการคิดค้นขึ้นมาที่แบบว่าป่วยแป๊บเดียวก็สามารถหายได้หรือบางครั้งอันนี้มาจากคำบอกเล่าของแฟตเลยนะครับการที่คุณคิดจะปลิดชีพตัวเองเนี่ยยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำคือยาตัวนี้มันดีมากขนาดนั้นเลยแต่แฟตก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับเพราะแฟตเนี่ยก็ยินมาอีกทีนึงเหมือนกันโดยตัวแฟตได้อธิบายไว้ครับว่าตัวเขาเนี่ยพยายามให้คะแนนของตัวเองอะอยู่ต่ำๆเพื่อที่จะทำให้ตัวเขาอะโดนฝึกอย่างหนักมากยิ่งขึ้นจะได้พัฒนาได้ไวเว้ยเพราะว่าพวกที่อยู่หน่วยระดับสูงๆใช่ป่ะครูฝึกมันก็ปล่อยให้ฝึกกันเองแบบปกติอะแต่คนที่อยู่หน่วยระดับต่ำอะครูฝึกมันเหมือนก็แบบต้องฝึกให้ได้อยู่ในมาตรฐานของหมู่บ้านนินจาไงแต่ครูฝึกก็ไม่รู้เลยนะครับว่าตัวแฟตอะมันเกินมาตรฐานไปแล้วเพราะงั้นสิ่งที่มันต้องการอยู่เนี่ยก็คือพยายามเหนือกว่าคนอื่นๆในรุ่นที่ สี่สิบสี่ นั่นเองครับและการที่ตัวแฟตนะครับอยู่ในหน่วยที่โหลยโถ้ยมากที่สุดนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวแฟตได้เจอกับโซนิกที่อยู่ในหน่วยที่โหลยโถ้ยเหมือนกันครับโดยโซนิกคือคนที่เข้ามาทักทายแฟตก่อนนะครับซึ่งตัวแฟตในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ถนัดเรื่องอาวุธสักเท่าไหร่ครับต้องให้โซนิกเนี่ยเป็นคนช่วยสอนเพราะโซนิกเป็นคนที่รู้ครับว่าจุดบอดของแฟตนั้นอยู่ตรงไหนและทั้งสองเนี่ยก็เลยไม่ค่อยฝึกซ้อมกันนะครับโดยที่ว่ามีขนาดร่างกายใกล้เคียงกันจึงทำให้สามารถฝึกซ้อมด้วยกันได้เป็นอย่างดีครับและนั่นก็เลยทำให้มิตรภาพของทั้งสองคนเนี่ยค่อยๆเกิดขึ้นครับโดยหลังจากฝึกกับโซนิกมาได้สักพักหนึ่งพวกที่มีคะแนนโหลยโถ้ยครับอยู่ในกลุ่มบ๊วยๆนะครูฝึกเนี่ยก็จะส่งพวกเขาไปทำภารกิจที่ดูอันตรายมากยิ่งขึ้นครับซึ่งตัวแฟตกับโซนิกเนี่ยก็ได้ขัดเกลาฝีมือของตัวเองจนสามารถจัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดได้อย่างง่ายดายเลยจะเรียกว่ามนุษย์ประหลาดได้หรือเปล่าวะเพราะว่าตัวแฟตมันบอกไว้ว่าเหมือนเป็นสัตว์ที่ถูกทดลองอะไรประมาณนั้นครับหลังจากพวกเขาจัดการกับพวกปีศาจพวกนี้หมดขอเรียกปีศาจก็แล้วกันนะเสร็จตั้งแต่วันแรกเลยนะเว้ยโดยพวกอาจารย์ก็ไม่รู้ด้วยนะครับแฟตกับโซนิกเนี่ยก็มานั่งพูดคุยกันครับซึ่งเนื้อหาในตอนนี้ก็มีการเปิดเผยความจริงครับว่าโซนิกนั้นเขาอ่ะไม่ได้ถูกขายมาเหมือนกับแฟตนะแต่เขาเป็นเด็กที่เกิดที่หมู่บ้านนินจาแห่งนี้เลยและเขาก็ถามกับแฟตด้วยครับว่าแฟตคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมตัวเขาที่นับว่าเป็นคนของที่นี่ถึงไม่ถูกล้างสมองตัวโซนิกก็ได้อธิบายไปครับว่าเขาเนี่ยคือคนที่เกิดมาพร้อมกับเจตจำนงแห่งการไม่ยอมแพ้เพราะงั้นการล้างสมองเนี่ยจึงไม่ได้ผลสำหรับเขาครับก่อนที่โซนิกจะเริ่มค่อยๆเปิดใจกับแฟตและบอกถึงแผนการในอนาคตของตัวเองนะครับว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากไปอยู่บนจุดสูงสุดของหมู่บ้านนินจาและทำการก่อกบฏยึดครองหมู่บ้านนี้ซะเขาจะทำลายวงจรอุบาทของที่นี่เขาจะเลี้ยงดูเด็กๆให้อย่างดีเพราะเขารู้สึกว่าเทคนิคการฆ่าคนเนี่ยมันไร้ประโยชน์มากมันไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเพียงแค่การฆ่าคนเท่านั้นคุณค่าที่แท้จริงที่ตัวโซนิกมองเห็นคือการที่ทุกคนสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตามใจที่ตัวเองปรารถนาต่างหากเพราะงั้นตอนนี้ตัวเขายังไม่มีพลังแบบนั้นแต่เขาเชื่อว่าในอนาคตเขาจะสามารถทำมาได้อย่างแน่นอนและตัวแฟตล่ะอยากมาร่วมด้วยกันกับเขาไหมเพราะเขาเพียงแค่มองในตาแฟตเขาก็รู้ครับว่าตัวแฟตเองก็มีดวงตาที่คล้ายคลึงกันกับเขาหลังจากนั้นเวลาจะผ่านมาอีกหลายปีถัดไปครับตัวแฟตได้เติบโตขึ้นมาจนอายุประมาณ สิบหก ปีในตอนนั้นตัวแฟตก็ถูกยอมรับครับว่าเขาเนี่ยคือ number one ของรุ่นที่ สี่สิบ สี่นะครับนับว่าเป็นนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดที่เหมือนทางหมู่บ้านนินจาเนี่ยเคยผลิตออกมาเลยด้วยซ้ำและในวันจบการศึกษานั่นเองแฟลชก็ตัดสินใจครับลงมือจัดการทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านนินจาไม่ว่าจะเป็นตัวอาจารย์คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมไปถึงเพื่อนๆร่วมชั้นตัวแฟลชนั้นรู้สึกถึงความยุติธรรมที่ตัวเองกำลังจะนำมาซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ครับแต่เนื้อหาในตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตามเวอร์ชันดั้งเดิมถ้าผมจำไม่ผิดนะจริงๆแล้วโซนิกเนี่ยน่าจะโดนแฟลชฆ่าด้วยหมายถึงว่าถ้าโซนิกอยู่สถานที่แห่งนั้นนะแต่บังเอิญโซนิกป่วยครับก็เลยไม่ได้ไปแต่ในเวอร์ชันนี้กลับกันเลยก็คือตัวแฟลชไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าโซนิกครับคือแฟลชได้บอกไว้ว่าเขาเนี่ยอยากให้โซนิกเห็นความสามารถของเขาที่สามารถทำให้ฝันของเขาทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะเป็นจริงขึ้นได้ครับแต่ถึงงั้นแล้วตัวแฟลชเนี่ยก็ไม่ได้ไปหาตัวโซนิกนะโซนิกก็คือป่วยอยู่ตามในเวอร์ชันต้นฉบับเลยครับแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวแฟลชเนี่ยไม่ได้กะจะฆ่าทุกคนที่รวมไปถึงโซนิกด้วยแค่นั้นเองหลังจากที่แฟลชออกมาจากหมู่บ้านนินจานะครับเขาก็ได้ทราบถึงเรื่องการก่อตั้งสมาคมฮีโร่เขาเลยตัดสินใจที่จะใช้ความสามารถนี้ของตนเองเนี่ยในการทำงานฮีโร่ให้มีประโยชน์มากขึ้นต่อสังคมครับแต่กลายว่าพอเขาเจอใบประกาศจับของพวกตัวร้ายหรือ villain นะครับเขาก็พบว่าตัวโซนิกเนี่ยได้หลงลืมความฝันที่เคยพูดคุยกันไว้ในป่าแห่งนั้นไปแล้วเพราะตอนนี้ตัวโซนิกนั้นได้ใช้ความสามารถของตัวเองในการรับงานครับซึ่งความสามารถที่ว่าเนี่ยก็คือความสามารถในการลอบสังหารนั่นจึงหมายความว่าโซนิกนั้นไม่ได้คิดที่จะเป็นคนดีเหมือนกับที่เคยคุยไว้และแถมตัวเขาเองก็เคยบอกไว้ว่าความสามารถนี้เนี่ยมันดูไร้ประโยชน์มันทำอะไรไม่ได้เลยกลายว่าตัวโซนิกเนี่ยเหมือนกับคำพูดของตัวเองครับแต่ส่วนหนึ่งในใจลึกแฟลชก็เหมือนโทษตัวเองด้วยนะครับเพราะการที่โซนิกออกมาเจอกับโลกภายนอกเลยแบบไม่ได้มีการตระเตรียมตัวเนี่ยอาจจะทำให้เขาหลงผิดไปก็ได้ครับและแฟลชก็ได้พูดทิ้งท้ายไว้นะครับเวลามันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วเขาก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะว่าตอนนี้ตัวโซนิกนั้นจะยังมีชีวิตอยู่ครับซึ่งจากคำพูดนี้เองเราก็จะเห็นว่าแฟลชให้ความเป็นห่วงโซนิกมากขึ้นเลยนะครับเรียกว่าเป็นพัฒนาตัวละครที่เราค่อนข้างเห็นอย่างได้ชัดเจนเลยนะคือการแก้ในทุกๆเวอร์ชันของอาจารย์มุตตะกับอาจารย์วันอ่ะผมรู้สึกว่าตัวแฟลชเนี่ยมันเริ่มค่อยๆแสดงความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นเว้ยคือก่อนหน้านี้ตัวแฟลชมันจะไม่ค่อยได้แสดงความรู้สึกขนาดนี้นะเพราะงั้นสำหรับผมแล้วการ reset รอบที่สองเป็นจักรวาลที่สามตัวนี้เนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะเพราะมันทำให้เราผู้อ่านเนี่ยค่อนข้างเข้าใจตัวละครเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นไปอีกครับก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทุกคนณปัจจุบันครับตอนแรกเนี่ยพวกเขาอยู่ที่สมาคมฮันเตอร์ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สมาคมฮีโร่เชื่อเอ้ยทำ Solo Leveling เยอะจัดกูเบอร์เลยตอนแรกทุกคนเนี่ยอยู่ที่สมาคมฮีโร่ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ห้องของไซตามะครับไซตามะก็เลยถามว่าแล้วทำไมต้องมานั่งเล่าเรื่องในห้องของกูด้วยแฟลชก็เลยบอกว่านี่อาจารย์เนี่ยเล่าเรื่องอดีตให้ศิษย์ฟังทั้งทีสิ่งที่ศิษย์ควรทำเนี่ยก็คือให้ที่พักพิงแก่อาจารย์ไม่ใช่อย่างนั้นหรอและในตอนนั้นเองก็มีมือไซบอร์กของใครบางคนเอาชาอุ่นมาวางไว้ที่หัวของแฟลชแล้วบอกว่าโอ้โหกูก็นั่งฟังมาตั้งนานนึกว่าจะได้เรื่องอะไรที่เข้าใจง่ายนี่มึงโง่หรือมึงโง่กันแน่เนี่ยไอ้แฟลชนี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอว่าทำไมโซนิกถึงโกรธมึงอะฮะทางด้านของแฟลชเนี่ยก็เลยหันไปตามเสียงครับและเขาคนนั้นก็คือเจนอนั่นเองตอนนี้ภรรยาหึงสามีแล้วนะครับทางด้านของแฟลชก็เลยบอกว่าไอ้สารเลวเอาแก้วชาออกจากหัวกูเดี๋ยวนี้นะทางด้านของเจนอเนี่ยก็เลยถามไปว่าถ้าแกอยากกำจัดต้นตอของหมู่บ้านนินจาจริงๆที่เป็นจุดกำเนิดของพวกปีศาจเนี่ยทำไมแกถึงไม่จัดการกับโซนิกไปด้วยล่ะการที่แกปล่อยให้โซนิกหนีไปได้เนี่ยทำให้ทุกวันนี้ไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันเป็นนักฆ่าที่ไล่ตามราวีอาจารย์ไซตามะไม่ใช่หรือไง ทางด้านของชิจิที่เห็นแบบนั้นก็เลยพูดในใจว่า เอ๊ะ กูว่ากูจำได้ว่ากฎของสมาคมเนี่ย มีกฎไม่ให้ดัดแปลงห้องไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมห้องของเจนอสมันถึงเปิดประตูข้ามมาหาห้องของไซตามะได้ <laughs> เจนอสมึงนี่ไม่ไหวแล้ว มึงนี่ค่อนข้างทำตัวเป็นภัยสังคมแล้วนะเนี่ย ก่อนภาพจะตัดกลับมาที่ทางแฟดได้บอกครับว่าจริงๆเนี่ยเขาก็ได้วางยาพิษโซนิกไปแล้วเว้ย โดยผสมมันลงไปในสตูที่โซนิกจะต้องกินนะครับ แต่ว่าโซนิกเนี่ยไม่ตายครับและสามารถรอดมาจากการวางยาพิษนั้นได้ ซึ่งคำพูดนี้ของแฟดเนี่ยพูดไปใครดูก็รู้ว่าตอแหลครับ ขนาดตัวบาสยังบอกเลยว่าที่มึงวางยาพิษโซนิกเพียงคนเดียวในเพื่อนร่วมรุ่นทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าอยากเอาโซนิกออกห่างจากการฆ่าล้างบางไม่ใช่อย่างนั้นหรอ ทางด้านของไซตามะที่เงียบมาตั้งนานก็ได้พูดขึ้นมาว่า เออไหนๆก็พูดถึงสตูจริงๆในตู้เย็นเนี่ยมีแครอทกับบรอกโคลีเหลืออยู่ เพราะงั้นตั้งโต๊ะแดกกันไหม <laughs> แล้วก็ตัดจบในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวเต็มวันพั้นแมนในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เป็นไงบ้างครับผม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้าง เนื้อหาค่อนข้างโอเคไหม มีการปรับเปลี่ยนให้ดูกระชับและเข้าใจมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า ยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสิเกจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้าเน่